ไอ้โต้งได้การบ้านมาจากคุณครูคุณครูให้ไปหาคำตอบว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่พอไอ้โต้งกลับมาบ้านถามแม่แต่แม่เนี่ยทำกับข้าวอยู่แม่ครับแม่ครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวกูตีด้วยตะหลิวเลยนี่หลังจากนั้นไอ้โต้งเลยเดินไปถามพ่อแต่พ่อกำลังรับแขกอยู่ พ่อครับพ่อครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เชิญเลยครับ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 พอถามพ่อเสร็จเลยเดินไปถามพี่ชายแต่พี่ชายแม่งกำลังดูหนังเอ็กซ์อยู่พี่พี่พี่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับพี่ เอาตูดเอาตูดเลยเอาตูดเอาตูด หลังจากนั้นจึงเดินไปหาน้องชายน้องชายกำลังดูการ์ตูนอยู่ น้องน้องรู้ไหมว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ก็อดจิล่าก็อดจิล่าพอมาถึงโรงเรียนคุณครูก็ถามโต้งว่าโต้งโต้งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก เดี๋ยวเอาตะหลิวฟาดหน้าซะนี่ เดี๋ยวครูจะตีเธอนั่นไงโต้ง เชิญเลยครับเชิญเลยครับเธอจะเอาไงกับครูเนี่ย เอาตูดเอาตูดนี่เธอเห็นครูเป็นตัวอะไรก็อดจิล่าก็อดจิล่า